เป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะที่ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยจ้าสำหรับนางแบบสาวสุดเซ็กซี่ติช่ากันติชา เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์จบความรักหลังจากที่คบหากันมาถึง สี่ ปีค่ะกับแฟนหนุ่มชาวสวิสโดยบอกด้วยค่ะว่าการปล่อยมือจากใครสักคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสักนิดค่ะ ซึ่งสาวติช่าก็ได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอค่ะ โดยระบุข้อความที่แปลเป็นไทยได้ว่าก่อนอื่นฉันจะต้องบอกคุณว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนนิกในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา คุณไม่ได้เป็นแค่คู่หูของฉัน แต่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันด้วย และเป็นคนที่รู้จักฉันดีกว่าใครๆ เราได้แบ่งปันความทรงจำที่น่าจดจำมากมาย อย่างไรก็ตามเส้นทางของเราก็ได้พาเราไปคนละทาง และการตัดสินใจในครั้งนี้ เรายังคงอยู่ในข้อตกลงที่ดี และแยกกันอยู่มาระยะหนึ่งแล้ว และการปล่อยมือจากใครสักคนที่เคยเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของฉันมันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณทำให้ฉันเติบโตในหลาย ๆ ด้าน มากกว่าที่ฉันจะนับได้ ฉันต้องการให้คุณรู้ว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันจะคอยสนับสนุนคุณเสมอ ขอบคุณที่ยืนหยัดเพื่อฉัน รักฉัน และเป็นคนที่เหลือเชื่ออย่างที่คุณเป็น เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน มันมีความหมายกับฉันทุกอย่าง และฉันจะรักษาสิ่งนี้ไว้ตลอดไป รัก ติช่า